ท่านแขกผู้มีเกียรติมาร่วมร่วมงานตามครรลอง อวยพรให้คู่ปลองปีดา เพราะด้วยรักปักจิตสนิทมั่น เพราะด้วยฝันจึงฟันฝ่าเพื่อวันข้างหน้า ของน้องภูและน้องจุ๊บแจงเคียงคู่กันมา พร้อมสัญญาจะสร้างฝันมั่นหรือดี
ร่วมงานของน้องภูแล้วก็น้องแจงนะครับในส่วนตัวผมเองนะครับก็มีความคุ้นเคยกับท่านเจ้าบ่าวเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นอาจารย์ของคุณภูสิทธิ์เขานะครับรู้จักตั้งแต่อายุ สิบสาม สิบสี่ นะครับปัจจุบันนี้ก็ นานพอสมควรนะครับ ก็ขออวยพรให้ คู่บ่าวสาวทั้งสองคนนะครับ รักนะครับรัก รอ พออภัย เกรงใจและก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ผมได้มีโอกาสมาร่วมงานนึกถึง พ่อแม่นะครับของผมเองนะครับ คุณพ่อเคยเล่าว่า แต่งงานกันมาห้าสิบปีอยู่กันห้าสิบปี ก่อนแต่งงานนะครับแม่บอกว่า ต่อไปนี้อยู่ด้วยกันแล้ว เรื่องใหญ่ๆให้พ่อตัดสินใจ เรื่องเล็กๆแม่ตัดสินใจเอง ผ่านไปห้าสิบปีไม่มีเรื่องใหญ่เลยครับ เล็กทั้งนั้นเลยนะครับ นะคุณแม่ตัดสินใจทั้งนั้นนะครับก็ขอให้พรให้คู่บ่าวสาวสองคนนะครับ ให้อยู่กัน สักร้อยยี่สิบปี อยู่กันนานๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับแล้วก็มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองครับขอบคุณครับ
น้องเขาเป็นคนขยันตั้งใจนะครับ วันนี้ผมขออวยพรให้น้องภูและน้องแจงนะครับ รักกันยืนยาว ต่อจากนี้จะไม่มีผม หรือคุณจะมีแต่เรานะครับ คือขอให้ทั้งสองจับมือร่วมกันเดินไปข้างหน้า แล้วก็มีชีวิตคู่ที่สดใสนะครับ ขอบคุณมากครับ
ซึ่งวันนี้ผมก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมฉลองสมรสของคู่บ่าวสาว เป็นวัน เริ่มต้นชีวิตคู่ เป็นวันที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุข ซึ่งโบราณท่านกล่าวไว้ว่า เนื้อคู่กันแล้วคงไม่แคล้วกันเลย ถ้าไม่ใช่คนที่เคยคงจะแหงนรอคอย ซึ่งวันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวประสบความสำเร็จนะครับกับผมเองในนามเป็นผู้มีเกียรติและ เป็นมาเป็นสักขีพยาน ก็ขออำนวยอวยพรให้คู่บ่าวสาวนะครับจงครองรักครองเรือนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ขอให้ บุญบารมีของพระเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ จงได้โปรดอภิบาลประทานพรให้คู่สมรส มีความสุขความเจริญและก็ครองรถครองรักด้วยความสุขตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ผมก็ขอต้อนรับ หลานเขยเนาะ ภาษาเหนือเพิ่นว่าหลานเขยครับ หลาน หลานเขยไว้ เป็นสมาชิกบ้านกุงอีกท่านหนึ่งแล้วก็ฝากลูกแจงนี้เป็น สะใภ้ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีอะไรก็ตักเตือนได้คือว่าเป็นหลานของกับผมเองนะครับ ขอให้ทั้งสองนี้เข้าใจกันนะครับผมดูมานานพอสมควรแล้วดูเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวนะครับมีความรักใคร่กันดีครับ มาสร้างฐานะทางครอบครัวในชุมชนบ้านกงนะครับ ให้พ่อแม่นะครับ ต่อไปก็ คิดหอมรอมริบนะครับเก็บเงินเก็บทอง มา เลี้ยงลูกนะครับขอให้มีลูกหลานไวๆให้พ่อจรัญกับแม่ตู่เนี่ย มาเลี้ยงดูที่บ้านโกงครับสุดท้ายนี้ผมก็ อ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงคุ้มครองเจ้าบ่าวเจ้าสาวและแขกผู้เกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ครับจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะขอบคุณครับ
อยากจะขอ แขกทุกท่านนะครับลุกขึ้นยืนนะครับเพื่อเป็นสักขีพยาน นะครับแล้วก็ อวยพร ให้กับคู่บ่าวสาวในวันนี้ครับผม สาม โย ชัยโย ชัยโย ขอบคุณครับผม คุณแม่ตูนะครับกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติสักนิดนึง
ในงานในวันนี้นะเจ้างานมงคลสมรส อันลูกสาวข้าเจ้าและน้องอูเนาะค่ะเนาะ อ่า เพราะว่าแขกตั้งบ้านเฮาและต่างจังหวัดแล้วก็ กรุงเทพ บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ ก็ วันนี้ คืออู้อย่างบ่ออกตั้งแต่แห่ขันหมากแล้วค่ะ เพราะว่าเจ้าตื้นตันใจเนาะ
ครับ
ก็บ่นึกว่าเจ้าจะมีวันนี้นะคะ ที่ว่าลูกเป็นฟังเป็นฟ้าเนาะมีน้องภู
ครับผม ครับ
อ่าซึ่ง นิสัยใจคอของเปิ้นอะ ดีมากค่ะ อ่าอุปนิสัยใจคอคือคบน้องแจงมันเมินแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ฮู้ใจฮู้นิสัยใจคอดี แม่ก็เลยเต็มอกเต็มใจในวันนี้เนาะค่ะเนาะฮับน้อมเอาน้องภูมาเป็นลูกของแม่แหมคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แล้วก็ แถมอย่างหนึ่งแม่ก็ขอ อ่าแม่กับป่อน้องภูเนี่ย ฮักน้องแจงเป็นลูกสะใภ้ และก็ขอให้แม่กับป่อฮักน้องแจง เปรียบเสมือนลูกของแม่แหมคนหนึ่งนะคะแม่เนาะ อ่า แม่ก็บ่ฮู้ จะเอากำอย่าง <laughs> มีแขกก็มาขอบคุณและขอบคุณแขกทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมนี่คือความในใจนะครับของคุณแม่ คำขอบคุณจากคุณพ่อจรัญแก้วเทพครับ
ขอบคุณครับแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่าน ที่มาในงานนี้ครับ
ครับผม แม่ประสิทธิ์นะครับขอเชิญคุณแม่กล่าวขอบคุณนิดนึงครับ
มางานลูกชายภูสิทธิ์กับจุ๊บแจงค่ะปลื้มใจมากพูดอะไรไม่ออก ขอให้ ภูสิทธิ์ขอให้ลูกเขามีความสุขแบบเจริญทำมาหากินรุ่งเรืองให้รวยๆค่ะ
อุ้ยขอเอ็นนี่เริ่มต้นที่ทิชชู่ทิชชู่หน่อยทิชชู่ทิชชู่
งั้น <laughs> ปลื้มใจ
<laughs> นี่แหละครับ
ปลื้มใจมากแต่ ภูสิทธิ์ขอฝากลูกภูสิทธิ์ที่บ้านบ้านอะไรนะบ้านโป่งใช่ไหมจ๊ะ บ้านโป่งอะค่ะภูสิทธิ์ขอฝากลูกด้วยนะคะเป็นลูกเป็นเต้าเป็น ลูกเต้าของพ่อของแม่คนหนึ่งที่นี่ค่ะ สิทธิ์ปลื้มใจมาก พูดอะไรไม่ออก
ครับผม
ขอขอบคุณที่แขกที่มีเกียรติมาวันนี้ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมขอขอบคุณแขกทุกท่านที่มาในงาน ของลูกชายและลูกสะใภ้ผม ก็ถือว่าให้เกียรติพวกเขาทั้งสอง อย่างมาก ผมขอฝากลูกไว้ ที่นั่นสักคนหนึ่ง แล้วก็ ไอ้ ไง <laughs> ให้ ให้ช่วยดูแลเขาด้วย ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวขอถามเจ้าบ่าวก่อนดีกว่าครับผมนะครับเจ้าบ่าวเนี่ยไปเจอน้องจุ๊บแจงได้ยังไง นะครับ
ก็จริง ๆ แล้วถ้าให้เล่านี่นานมากเลยนะครับ
เอาเอาสั้นๆพอเดี๋ยวคนอื่นไม่ฟัง
ครับ
ครับฮะ แค่นี้เหรอครับเฮ้ยให้มันมีเรื่องราวสักนิดสิเออ
ครับผม ก็จริงๆแต่ก่อนแจงทำงานบริษัทเดียวกับผม
ครับผม
เอ่อผมทำอาหารส่วนแจงเนี่ยเขาทำออฟฟิศ
ฮะ ครับผม
ครับผมเขาจะมีเอกสารลงมาออเดอร์ของจากครัวครับผม
อ๋อครับ ก็เลย
ก็จะเจอกันประจำ
ก็เลยเจอกันประจำ
แต่ตอนนั้นเขา ยังยังไม่สนิทกันมากครับแต่ว่าเขาจะค่อนข้างฮอต
ครับผม ค่อนข้างฮอต
ครับ
คือร้อน
ในในร้อนครับเพราะว่าเป็นครัว
อ๋อร้อนร้อนโอเคครับผม คืออะไรฮอตคือ
ใช่ ฮอตฮอต
ฮอตฮอตคือก็ร้อนไง
ป๊อปป๊อป popular popular popular
อ๋อ popular คือมีความสนุกสนานนะครับเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆทั้งหลายอ๋อครับผม
ครับผมใช่
ฮะ
ก็ก็เราก็เลย ไม่กล้าไม่กล้าจะจีบครับผมนะครับ
ครับผม ฮะ
ขอขัดจังหวะนิดนึง
ได้ครับผม
เมื่อกี้เจ้าบ่าวก็บอกขอเหล้าก็เลยเล่ามาให้
อ๋อขอเล่าโอ้โห โอ้โหนี่อาจารย์หง
ครับขอเหล้า
ครับผมได้ฮะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าต่อ
โอเคครับผม
หมดหมดแก้ว เออกินกินไปอย่าเพื่อน
เออกินก่อนกินก่อนกินก่อนอันนี้น้ำชา
ครับผม ครับผมแล้วให้หมด
อันนี้ไม่ใช่เหล้านี่น้ำชา
เล่าให้หมด
อ๋อเหล้าให้หมด
เล่าให้หมดครับผม
ครับผม
เล่าให้หมด
เหล้าให้หมดถ้าถ้าเจ้าบ่าวเล่าให้หมดเดี๋ยวให้เจ้าสาวช่วยเล่าให้หมด
ครับ เออ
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 เออเลือกเอาเลือกเอาถ้าถ้ารักน้องจริงต้องเล่าให้หมด
แล้วแต่ เออเล่าให้หมดครับผม
เออแต่ถ้าเล่าไม่หมดเนี่ยเดี๋ยวให้น้องช่วยเล่า
อ่าแล้วแต่
เออแต่ถ้าน้องช่วยเล่าเนี่ยพี่ภูจะแย่ ดูสิดูยิ้มดิเออ
เชิญครับ
ไม่เป็นไร น้องแจงเราเป็นช้างเท้าหน้าถ้าเกิดเขาเล่าให้หมดเดี๋ยวเราคว้ามันแทนเลย
แอทีตอนไปด้วยกันนะอาจารย์หงหมดแก้วหมดแก้ว
แน่ แน่
ขอเสียงประมือให้เจ้าบ่าวหน่อยครับเล่าหมดแล้วครับผม
แน่ ครับผม ฮะฮะ
เล่าต่อครับเชิญ
ครับผมเล่าต่อ
เอาเล่ามาแล้วอาจารย์
ฮะ อ่ะต่อต่อเมื่อกี้ต่อถึงไหนแล้ว
ก็ก็ก็เลยไม่กล้าจีบครับไม่ค่อยไม่กล้าเข้าหาเท่าไหร่ครับแล้วก็ทำใช้ชีวิตธรรมดาทั่วไป
ก็เลยไม่กล้าจีบครับผม ครับ ใช้ชีวิตธรรมดาใช้ชีวิตธรรมดาแบบไหน
ก็เจอกันก็ทักทายปกติธรรมดาครับใช่
อ๋อเจอกันทักทายปกติ
ครับส่วนส่วนใหญ่จะด่ากันครับเอกสารได้ยัง
เอานี้ ครับผม ความรู้สึกแรกความรู้สึกแรกเลยที่เห็นผู้หญิงคนนี้รู้สึกยังไง
ก็ถูกถูกใจนะครับ
ถูกใจเลยเหรอ
ครับผม
ไม่มีอะไรเลยก่อนนะกักกักกักอะไรไม่มีเลย
ไม่นะครับมันมาจากมันมาจากใจไงครับ
ไม่มีเลย อ๋อมาจากใจคือคนแรกที่เห็นพอเห็นปุ๊บแล้วถูกใจเลยจริงหรือเปล่า
ครับผม
อื
อืม
ม
จริงครับผม
เอาความจริงนะ
จริงครับ
อย่าต้องให้เหลา
อืม
ดูดิดูเพื่อนๆพูดดิผมว่าไม่น่าเชื่อ
เบาได้เบา
ครับผม เจอ ภูครั้งแรกรู้สึกยังไง นะครับเห็นพอเห็นแวบแรกนะลองเห็นครั้งแรกเลยอะจำได้ไหม
น่าจะใช่ค่ะ <laughs> ก็ เจอกันครั้งแรกก็เอาจริงๆก็คือจำไม่ได้เพราะว่ามันหลายปีแล้ว ก็ประทับใจพี่ภูเขาเป็นเอ่อคนสม่ำเสมอ
ครับผมเป็นคนสม่ำเสมอที่ไปแล้วไปเลยไม่เคยกลับมา
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อครับผม
เอ่อเมาสม่ำเสมอ <laughs>
ครับผม เออ แล้วต่อต่อต่อ
ค่ะก็เขาก็คอยดูแล take care
ครับผมครับ แล้วอยากรู้ว่าตอนที่แจงไปจีบภูเนี่ยแจงจีบยังไง ภูถึงตกลงปรงใจมาเป็นแฟนแจงได้
เปล่าค่ะหนูอยู่นิ่งๆของหนูค่ะ
ฮะ ใช้กลยุทธ์วิธีการอยู่คืออยู่นิ่งๆสวยๆแล้วภูมาตกหลุมรักเลย
หนูอยู่สวยๆของหนูเลยค่ะ
โอ้โหยตอบแบบมั่นใจเลยนะเนี่ย
<laughs>
ฮะจริงเหรอ
จริงค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
อย่าอายขนาดนั้นสิเออเอาพี่ภูดีกว่า กลยุทธ์นะครับรู้วิธีการที่จีบน้องแจงมาเป็นคิดในใจแล้วว่าอนาคตผู้หญิงคนนี้ ต้องมาเป็นภรรยาเราแน่ ต้องมาเป็นแม่ของลูกเราแน่ พี่ภูคิดยังไง กลยุทธ์วิธีไหน
ก็
ไอ้ที่ไปบอกว่าไปเทช้างให้ไม่เอานะ
ใช้ดิน ไม่เอาไม่
เออไม่เอาไม่เอาเพราะว่าเพื่อนๆรู้หมดเลยว่าเนี่ยเทช้างหลอกน้องแจงไม่เอาอันนี้รู้หมดแล้ว
ก็ใช้ดินเจ็ดป่าช้าครับผมแล้วก็ครับแล้วก็
ดินเจ็ดป่าช้า ครับ
ครับตะปูตอกฝาโลงแล้วก็มาทำโลงไม่ใช่
ตะปูตอกฝาโลงอ๋อไม่ใช่นะ นี่นี่ดูแล้วเพื่อนๆรู้แล้วเพื่อนๆใช่นี่เพื่อนๆบอกว่า
ปูมาขนาดนี้ก็ต้องเล่นบ้างแหละ
อ่าครับผม แว็บแรกที่เห็นนะครับแล้วก็กลยุทธ์อะไร นะครับที่เราคิดว่าผู้หญิงคนนี้ต้องมาเป็นแม่ของลูกเรา
จริงๆแล้วแต่ก่อนผมเป็นเป็นคนขี้อายก็ไม่กล้าเข้าหาครับ
ครับผม
พอดีวันนั้นอันนี้ขอเล่าอันนี้ไม่รู้นะครับความความ
อย่าอย่าขอเล่าอย่าขอเล่า อย่าขอเล่าเด็ดขาด
เอ่อ อยากจะขอเบียร์ว่า อยากจะขอเบียร์ว่า
นู่นผมบอกขอเล่าปุ๊บทะลุเตรียมเลย อ่ะครับต่อต่อต่อ
นี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ครับผม
ไปไหว้หลวงพ่อพระใหญ่วัดพุทธชินราชครับ
ครับผม
หลวงพ่อพุทธชินราชที่วัดใหญ่
หลวงพ่อพระพุทธชินราชวัดใหญ่ชัยมงคล
ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่
ที่ อ๋อไม่ใช่ไหม
วัดมหาธาตุ
อ๋อวัดมหาธาตุ
พิษณุโลก
อ๋อ
วันนั้นมีโอกาสได้มาเที่ยวกับเพื่อนครับผม
ครับผม
แล้วก็ไอ้เราก็โสดมานานจีบใครไม่ติด
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตอนตอนที่ไปขอพรนะขอแบบไหน
ก็ อยากขอมีแฟนครับผมถ้าถ้ามี
ใช่ขอขอขอแบบไหนตอนพูดตอนนั้นพูดแบบไหน
ขอขอมีแฟนเลยครับ
มันต้องมีท่าทางประกอบสิ เออ การที่จะไปขอพรพระไปบอกหลวงพ่อเออ
หลวงพ่อ ขอแฟนให้ผมนะครับผม
เออมันต้องมีท่าทางประกอบคำพูดเราพูดยังไงที่เราคิดว่าเราจะต้องเอาคนเนี้ยผูกจิตผูกใจเราให้ได้
แล้วผมจะกลับมาไหว้อีก
<laughs> แค่เนี้ย
ครับผม
ได้เลยเหรอ
พอดีกลับมาก็เลยได้ยินแว่วๆว่าแจงโสดครับผม
ครับ อ๋อได้ยินแว่วๆ
ก็เลย ครับ
เขาเพิ่งโสดหรือโสดมานานแล้ว
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อแต่เรามาถึงปุ๊บ
ครับแล้วก็
ได้ยินว่าเขาโสดทันที
ครับแล้วก็
นี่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 คำขอเป็นผล
ครับ
อืม
นั่นแหละครับก็เลย ลงไอ้จีบเต็มตัวเลยครับลุก
จีบเลย ครับผมครั้งแรกที่เดินเข้าไปจีบจีบยังไง
เอ่อทักเฟซไปจีบครับผม
ทักเฟซเหรอ
ครับผมช่วงนั้นกำลังเฟซแบบเติมเงินห้าสิบบาทเติมกว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะตอบทีแบะ
อ๋อ ไอ้อะไรเมื่อเมื่อก่อนเฟซยังไม่มีนะมันเป็นไฮไฟนะ
เน็ตหมด โอ้ทันทันเฟซพอดีไปปะ
ทันไฮไฟอ๋อเป็นเฟซพอดีอ๋อต้นต้นเฟซผมนึกว่าช่วงท้ายไฮไฟ
ต้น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 ครับผม มา search หาชื่อครับกดพิมพ์หาชื่อเอ้ยชื่ออะไร
แล้วรู้ชื่อจากชื่อเขาได้ไง
โอ้ยหาทุกซองจดหมายในบริษัทหาหมดนะครับผม
อ๋อ เออ
อันนี้เรื่องจริง
คือตั้งจิตตั้งใจแล้วว่าคนนี้แน่นอนคำที่ขอขอยังไง
ครับผม จริงคุยกันมานานแล้วครับผมแต่ยังไม่ได้ผม
ครับผม ครับคุยกันว่า
แต่ก็ว่าจะแต่งเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับวางแผนกัน
อ๋อ มันต้องมีสิโมเมนต์ที่ที่เราขอเขาแต่งงานอะ
พอ ถึง ก็ปะ
ไปเลย มันต้องมีมันต้องมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหาเลิกแต่งงานกัน
อ๋อแค่เนี้ย
ครับ
จบเลย
ครับ
แล้วน้องแจงก็ตกลงปลงใจเลยขอคำสัญญานิดนึงครับ
เออไม่ไม่ไม่ขอเป็นคำสัญญาได้ไหมครับผม
ได้ครับผม
ต้องพูดตรงนี้ว่า อยู่กับแจงที่คบกันมานะครับ
ครับ
ผมจะบอกแจงตลอดว่าผมจะไม่สัญญานะ
ครับ
เพราะว่าถ้ามีคำสัญญาเมื่อไหร่
ครับ
มันจะกลายเป็น
คำผูกมัดเป็นคำผูกมัดเป็นภัยกับตัวเอง
ภัย ใช่ครับแล้วมันเป็นภัยกับตัวเองแล้วภัยกับอีกฝ่ายหนึ่ง
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้น
ฮะ
ตบมือ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเอามีดโกนมาใครมีดโกนมา
ตบมือนะครับตบมือตบมือ เออเชิญมาให้ตบมือนะครับไม่เชิญมานั่งกินนะครับผม
<laughs> อ่ะครับผมเดี๋ยวให้น้องภูพูดให้จบ
ก็เลยก็จะบอกว่าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิต แบบไหนจนมาถึงวันนี้แล้วมีความสุข
ครับ
เราก็จะใช้ชีวิต ประมาณนี้ให้มีความสุขแล้วก็มีความสุขมากขึ้นไป
ครับผม
แค่นั้นเองครับผม
แค่นั้นเองใช้ชีวิตที่ผ่านมามีความสุขยังไง
ครับ
นะครับและใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตให้มีความสุขยังไงแค่นี้
ครับครับผม
นะครับมาฟังความรู้สึกของน้องแจงบ้างนะฮะว่า คำสัญญาไม่มีมีแต่คำพูดนะครับความรู้สึกที่ดีต่อกันถูกไหมฮะ เป็นคำพูดจากใจของน้องแจงที่มีต่อพี่ภูนี้
ก็ดูแลกันมายังไงก็จะดูแลกันไปแบบนั้น
ครับผมนะฮะ แล้ว เอาง่ายๆเลย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากมีหลานเร็วๆนะครับสัญญากับคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมว่าจะมีหลานให้เร็วๆนี้และจะมีกี่คน
ไม่สัญญาค่ะ
ไม่โอ้ยคุณพ่อครับคุณพ่อคุณแม่ครับน้องแจงไม่สัญญาว่าจะมีหลานให้นะต้องถามพี่ภูว่าจะมีกี่คน
แจงบอกไม่สัญญาแล้วพี่จะถามผมทำไมครับ
เอ้าคนทำใครอ่ะ เราต้องถามคนทำถูกไหม สิบเลยแม่บอกสิบเลยเออ ถูกไหม
อืม
อ๋อ คุณแม่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะ คืนนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะพรวดพลาดเลยไม่ได้
ไม่คืนนี้ค่อยๆกินค่อยๆไป
นะ นะ
ค่อยๆกิน
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปถูกไหม
อ๋อ อ๋อครับ
ก็
ถูกไหมครับ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ มาจากภาคใต้ ภาคอีสาน
ครับ ครับ
ภาคกลาง แล้วก็ภาคเหนือคือครบทุกภาคในในงานนี้
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับขอเป็นคำพูดภาษาอู้กับเมือง นิดหนึ่งอีกนิดเดียวนิดเดียว อืม
ก็ขอบคุณเจ้าไอ้แขกที่มาร่วมงานในวันนี้จะได้ค่าตกบกพร่องก่อนน้องก็ขอสมาแต่เจ้า
ครับผมเชิญพี่ภูครับ
ก็ต้อง ขอบคุณจริงๆนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ อย่านิ่งสิตบมือก่อนสิ
เออตบมือตบมือ
เออ เชิญมาตบมือนะครับผม
ตบมือ ครับผม
นี่ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ มันไกล
มันมันไกล
สำหรับสำหรับสำหรับ
ครับผม
คนที่เดินทางจากต่างจังหวัดนะครับมันไกลแม้แต่คนคนที่นี่เองที่น่านเอง
ครับ ครับ
บางคนก็เดินทางมาจากอีกที่หนึ่ง
ฮะ
แต่ทุกคนมีใจที่จะเดินทางมาร่วมงานของเราสองคนนะครับ
ครับ อือฮึ ครับผม
ซึ่ง ซึ้งใจขอบคุณจริงๆครับจากใจเลยเพราะว่า น้อยน้อยคนนักที่ที่จะมาได้เพราะว่า
ไม่น้อยสิ ไม่น้อยไม่น้อยเออเออหลายคนไม่น้อย
ก็หลายคนก็ได้ครับผม หลายคนมากที่มาไม่ได้จริงๆมีเยอะกว่านี้ครับ
ครับผม
พี่หมู
ครับ
เป็น น่าจะเกือบห้าสิบหกสิบคนนะครับ
อ่าไม่
ทั้งฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ที่มาไม่
เกือบเกือบร้อยเจ็ดสิบคน
ใช่ครับ
ที่มาไม่ได้นะครับ
ใช่ เพราะเราก็ ทุกคนอยากจะมาแต่ด้วยภารกิจ
ฮะ
ส่วนตัวทำให้มาไม่ได้
ครับผม ฮะ
ที่เหลือที่มาในที่นี้ทุกคนที่มาตอนเช้างานตั้งตั้งแต่มีงานมา
ตั้งแต่แห่ขันหมากเลยตั้งแต่แห่ขันหมากเลย
ทุกคนครับ
ตั้งแต่เตรียมงานเมื่อ
ใช่ครับ
เจ็ดเดือนที่แล้ว
อ่าพอ
ห้าเดือนโอเคห้าเดือนครับผมฮะ
ต้องขอบคุณจริงๆครับทุกคนมีใจมาให้เราสองคน
ครับ ครับผม
เราก็ซึ้งใจสำหรับแขกที่มาร่วมงานช่วยงาน
ครับ ฮะ
หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนมาไม่ใช่ว่ามา ว่างที่จะมาบางคนลางาน
ครับ
บางคนเสียงาน นะครับ แต่ทุกคนก็มีใจให้เราสองคน
ครับผม
ต้องซึ้งใจจริงๆครับต้องขอบคุณมากๆเลย
ครับที่จะรับดอกไม้เนี่ย
ครับผม
นะครับอยากจะให้เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่อยู่ตรงเนี้ย
ยังไง
เต้นสักเพลงหนึ่ง
อ้าวจัดไป
เออ เอาพร้อมเลย สอง สาม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ที่เขาลองดูว่าพอพอโยนไปปุ๊บแล้วจะเงิบไหมเออพี่ภูพี่ภูมารอตรงนี้เผื่อน้องแจงเขาออกคอมเมนต์ตีลังกาลงไป มันจะได้มีคนช่วยเอออย่างนี้อ่ะอืม เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอา ไม่ได้เลย
เฮ้ย เฮ้ย ต้องมี
ไม่ได้เลย
ต้องมี
ตัวนี้ตัวนี้สำคัญ ชอบใจ
นี่
ตัวเด็ด
ครับ
เอ
เอ๊หลบเราผมสิครับหลบสิครับ เราเราหลบสิครับรออะไรนะครับ อ่ะปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ